ก็สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน สวัสดีนักแสวงโชคทุกท่านนะครับ ที่แวะเวียนเข้ามาชมตัวเลขพารวยหวยสูตรนะครับ หลักสิบบนนะครับงวดที่ผ่านมานะครับเมื่อวานนะ <coughs> เข้านะครับ นี่ฮะ เลข9นะครับ หลักสิบบนของเรานะ ไปครับ เป็นงวดที่ 8นะครับ สูตรนี้เดินมา 8 งวดแล้วนะครับ หลักสิบบนนะเดินมา 8 งวดนะครับ คลิปที่แล้วก็ลงไปนะ18 25 63นะ ให้9012ออก391นะครับ หลักสิบบนนะ <coughs> ผลรางวัลก็1 สิงหานะครับ เด่น4ตัวนะครับ เรามาดูงวดวันที่ 16นะครับ วันที่ 16พร้อมสูตรการคำนวณนะครับทุกท่าน <coughs> สำหรับสมาชิก ที่ติดตามอยู่นะครับ ก็ข้ามช็อตนี้ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าคิดยังไงนะครับ ส่วนท่านที่ขี้เกียจคิดก็มาดูวิธีคิดของผมนะฮะ เนี่ยผมคิดให้เองนะฮะ ไปต่อนะครับ สูตร <coughs> ใช้หลักสิบหน้าครั้งที่1นะครับ สูตรนะใช้หลักสิบหน้าครั้ง ที่1แล้วก็บวกกับหลักร้อยหน้าครั้งที่2นะครับ แล้วก็บวกกับหลักสิบหน้าครั้งที่2นะฮะแล้วก็ได้ เด่น4ตัวนะครับมาดูวิธีคิดนะ10หน้าครั้งที่1นะฮะ ร้อยหน้าครั้งที่2แล้วก็10หน้าครั้งที่2นะ มาดูวิธีคิดกันนะครับ <coughs> งวดนี้ก็จะได้5บวก5บวก1นะครับ ได้11นะ11ได้เด่นตัวแรกคือเลข1นะครับ1 1บวกเพิ่มทีละ1นะครับก็จะเป็น2นะ2บวก1ได้3 3บวก1ได้4นะครับ นี่คือวิธีคิดนะ บวก1นะฮะบวก1นะครับเด่น4ตัวนะครับ งวดนี้ผลรางวัลออก938นะครับ938หลัก10เข้าที่เลข3นะครับท่านนี่เลข3นะ งวดแรกนะ งวดที่ 2 งวดที่ 2 สูตรได้9บวก3บวก2นะครับ ได้ 14 นะครับทุกท่าน 14 เด่นตัวแรกคือเลข 4 นะ เด่นตัวที่ 2 คือเลข 5 5บวก1เป็น 6 เด่นตัวที่ 3 และเด่นตัวที่ 4 คือ 7 นะครับ 4 5 6 7 ผลรางวัลออกงวดนี้ออก 446 นะ 446หลักสิบของเราเห็นไหมฮะเข้านะครับ 446 นะครับ ต่อไป สูตรได้2บวก2บวก5นะครับ2บวก2บวก5ได้ <coughs> 9 นะครับ เด่นตัวแรกคือเลข 9 นะครับ นับเพิ่มเป็น 10 เป็น 0 1 และ 2 นะครับ ตามสูตรนะ ผลรางวัลงวดต่อมาออก 095 นะครับ 095 อ้าว ก็เข้านะครับ หลักสิบนะนี่เลข 9 นะครับ ต่อมาสูตรได้3บวก2บวก8นะครับ สูตร3 2 8 ได้ 13 นะครับ ได้เด่น 3 ตัวแรก แล้วก็นับเพิ่มไปเลยครับ 4 5 6 นะครับ เป็นเด่น 4 ตัวนะ ง่ายๆนะครับ ผลรางวัลงวดนี้ออก 567 นะครับ 567เข้านะครับ 6 นะ นี่ <coughs> ต่อไป สูตรได้ 8 2 6 นะครับ8บวก2บวก6ได้ 16 นะครับ เด่นตัวแรกคือเลข 6 นะ เด่นตัวที่ 2 ก็เป็น 7 8 และ 9 นะครับ เด่น 4 ตัวหลัก 10 บนนะฮะ ซึ่งงวดต่อมาผลรางวัลออก 967 นะครับ 967นี่ฮะ เด่นของเราเด็กหลัก 10 6 7 นะครับ ไปต่อนะ ต่อไป สูตรได้7บวก8บวก8นะครับ7 8 ได้ 15 15บวก8ได้ 23 นะครับ 23 ฉะนั้นเด่นตัวแรกของเราคือเลข 3 นะครับ แล้วนับเพิ่มเป็น 4 5 6 นะครับ ผลรางวัลงวดต่อมาออก 258 นะครับ 258 ก็เข้านะครับงวดนี้ก็เข้านะหลัก 10 นะครับ นี่นะฮะหลัก 10 บนนะครับ งวดต่อมาสูตรได้6บวก0บวก9นะครับ6กับ9ได้15นะครับท่าน15เด่นตัวแรกของเราคือเลข5ครับตัวที่2เป็น6เป็น7และ8ตามลำดับนะครับเด่น4ตัว หลัก10บนนะครับผลรางวัลงวดต่อมาออก2 8 6นะครับ ก็เข้าไปที่เลข8นะครับวันนี้ หลัก10บนนะ2 4 6 7งวด งวดที่ผ่านมาคืองวด วันที่1สิงหาคมนะครับสูตรได้1บวก5บวก3นะฮะ1บวก5บวก3 1บวก5บวก3ได้9นะครับนี่ เด่นตัวแรกคือเลข9นะครับเด่นตัวที่2บวกเพิ่มไป1เป็น10หรือ0นะฮะ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2ได้เด่น9012นะครับงวดที่ผ่านมา ผลรางวัลออก391นะครับ391เข้าไปที่เลข9นะครับวันนี้นี่เลข9มานะครับหลัก10บน นะ จะเห็นได้ว่านะครับ จะเห็นได้ว่านะ ตัวที่ เข้าบ่อยที่สุดนะครับก็คือหลักที่3นะฮะ เราเขียนหลักไว้นะครับอันนี้เป็นหลักที่1นะ หลักที่2หลักที่3หลักที่4นะครับ ตัวที่เข้าบ่อยที่สุดก็คือหลักที่1นะครับ กับหลักที่3และหลักที่4นะครับส่วนแถวนี้ไม่มีนะครับ หลักที่2ไม่มีนะฮะสังเกตดูนะ ตัดออกไปได้นะครับก็จะเหลืออยู่3ตัวนะครับมา เป็นการตัดถอนออกไปได้นะครับทุกท่าน นะ ทีนี้เรามาดูงวดวันที่16 สิงหานะครับเราได้อะไรนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาก็ออก 3ตัวหน้านะครับครั้งที่1ออก931นะครับ สูตรเขาบอกว่าหลัก10หน้าครั้งที่1ใช่ไหมฮะก็จะได้ตัวนี้นะฮะเลข3นะหลัก10หน้า มาตั้งเลยฮะเลข3 3บวกด้วยหลักร้อย หลักร้อย3ตัวหน้าครั้งที่2ก็คือเลข5นะครับนี่ บวกด้วย5นะฮะ บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่2นะครับ ก็คือเลข7นะครับทุกท่านนี่ หลักสิบหน้าครั้งที่2ก็เลข7นะได้3บวก5บวก7นะครับ3บวก5บวก7นะฮะได้เท่ากับ15นะครับทุกท่านนะ15เด่นตัวแรกก็คือเลข5นะครับเด่นตัวที่2คือเลข6เด่นตัวที่3คือเลข7เด่นตัวที่4คือเลข8นะครับทุกท่าน หลักสิบบนนะครับ ในงวดวันที่16 สิงหานะฮะนี่ หลักสิบนะครับ หลักสิบบนนะเน้นเลยนะฮะรอผลนะครับ16 สิงหาคมนะฮะ63นะ ก็มารอผลกันนะครับว่ามันจะไปต่อไหม แต่ผมว่า น่าจะไปต่อนะครับเพราะว่าตัวเลขมันวนๆเวียนๆอยู่แถวๆนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอย่างที่ผมเกริ่นนำไปแล้วนะครับที่บอกว่า หลักที่2เนี่ยแถวเนี้ยมันไม่ค่อยมาใช่ไหมฮะ มันจางหายไปเลยนะครับ ฉะนั้นก็ ตัวนี้ก็น่าจะตัดออกได้นะครับนี่น่าจะเป็นตัวดับนะ ก็จะเหลืออยู่5 7 8นะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับทุกท่าน นะ ใช้วิจารณญาณของท่านนะครับเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ